ขณะที่คณะรัฐมนตรีนะคะพร้อมด้วยคณะทูตานุทูตต่างก็เข้าร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันฉัตรมงคลณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนางนราพรจันทร์โอชาคู่สมรสในนามรัฐบาลและคณะรัฐมนตรีหรือครม.เป็นเจ้าภาพจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันฉัตรมงคล โดยรัฐบาลเชิญผู้แทนประชาชนจากทุกหมู่เหล่าพร้อมคู่สมรสเช่น องคมนตรีสำนักราชเลขาธิการสำนักพระราชวังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสำนักงานศาลปกครองสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ นอกจากนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ตรวจการแผ่นดิน รวมถึงคณะทูตานุทูตต่างก็เข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังกราบบังคมทูลถวายราชสดุดีและถวายพระพรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น